สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel นะครับ ขอบคุณกับการติดตามครับ วันนี้สิ้นสุดการรอคอยนะครับ กับรถราคา 249,000 บาท ที่คุ้มค่าที่สุดในตอนนี้นะครับ มีสีไหนมาก็หมดครับภายใน1สัปดาห์นะครับ ผมเคยมีสีขาวสีแดงนะครับ แล้วก็สีดำอีกคันหนึ่งก็หมดแล้วนะครับเพื่อนๆ วันนี้พิเศษสุดกับตัวท็อปเลยนะครับ กับ MG6 Sunroof นะครับผม ปี 17 ด้วยนะครับ ไมล์แสนต้นๆ เครื่องเดิมเกียร์เดิมช่วงล่างสมบูรณ์ ขับดีมากๆเพราะอะไร เพราะรถราคาหลักล้านเนี่ย แล้วคุณซื้อในราคา 200,000 กว่าบาทเนี่ย มันคุ้มอยู่แล้วครับ ช่วงล่างความปลอดภัย การดูแลภายในต่างๆเนี่ย สวยสะอาดกริบมากๆเลยนะครับ แล้วพอมันมาเป็นมือสองเนี่ย โอ้โห ตอนนี้คนแย่งกันพอสมควรเลย เพราะว่าราคาเนี่ยมันคุ้ม ผ่อนก็เบามาก แถมฟรีดาวน์ด้วย เพราะอะไร เพราะว่ารถราคานี้ส่วนใหญ่มันปีลึก แต่ MG6 เนี่ยมันปี 17 เพื่อนๆ ดังนั้นเบาะก็เบาะหนังนะฮะเพื่อนๆ โอ้โหซันรูฟเนี่ยใสสว่างสวยแจ๋วเลยนะฮะ ไม่ต้องพูดถึงออปชั่นต่างๆครับ ความทันสมัยคุ้มค่าแน่นอน แล้วก็ รถคันนี้ส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยที่หากันเยอะเพราะว่ามันมีจำนวนจำกัดเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นสีดำเป็นตัวท็อปด้วยนะครับ ในราคาที่ต้องบอกว่าว้าวสุดๆ ทั้งจัดแบบเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์ได้นะครับ รถจอดอยู่รามอินทรานะเพื่อนๆ ขอบอกว่าอย่าช้าครับ เพราะว่ามันมีการจองแบบเร็วมากๆ โทรเลยครับ แอดไลน์มาเลยครับ 0885845375 ครับ ทักด่วนเลยนะครับผม MG6 คันนี้ ต้องอยู่ในมือคุณแล้วนะครับ